อืม ก็โอเคนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ GPS อืม วันนี้เราอยู่กับในช่วง ผม จะสู้กับบอสบ้านนี้ได้ตอนกี่โมงนะครับผม อืม อื้อหือ บอสแบบว่า มันเล่นเวทนะครับค่อนข้างยาก แบบมันยิงเวทมาจิ้ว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 นะครับไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย มันเป็นยังไงบอสแล้วเดินไกลด้วยนะมันไม่เหมือนบอสตัวแรกนะที่แบบว่าแบบ จุดเกิดมันอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดินไปได้นะนี่มัน เล่นสกไกลเลย เออเอองอม ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม ปึ๊บ โอเค มาละ นี่เลยมา ตายไปมากกว่า5,000 ล้านตัวนะครับ ร้องเพลงเหรออ๋อร้องเพลงไงร้องเพลง หาตัวที่ร้องเพลงนะครับ แล้วก็ ฟันมันเลยนะครับ มีตัวไหนร้องเพลงไหมไอ้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น นี่ไงร้องเหรอ เพื่อพาคิ รึบ มาละฟัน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 ไม่ยั้ง ฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้งฟันไม่ยั้ง ฟันไม่ยั้ง ฟันไม่ยั้ง อุ้ยมันจะระเบิดมันจะระเบิดมันจะระเบิด ไม่ไม่ตายครับ โอเคเดี๋ยวไปต้องไปตีตัวที่มันร้องเพลงนะ อยู่ไหนเนี่ย ตัวที่ร้องเพลง ร้องเพลงมันชอบไปซ่อนนะครับ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อืม ฟันทีนึง เอ็มจะปาสมุดมา ปาแล้วปาแล้วปาแล้วอือหือโคตรแรงนะครับ โคตรแรง อืม นี่ นี่ไงตายซะ อันนี้แบบแค่น้ำจิ้มนะครับเพราะของจริงอ่ะอยู่ตรงนี้ครับผม ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้อืมไม่ทันครับ โอ้ไม่ทัน ท่านี้อีกแล้ว อืม ท่านี้ โอ้โห ไม่พ้นเหนือ วิ่งแมงกะพรุนจะตาย ทำแมงกะพรุนแล้วนะ อืม แมงกะพรุนตายแล้ว คือผมไม่มีตัวช่วยแล้ว หลบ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 อืม อืมขอจิ้มทีนึง ไอ้นี่ท่าระเบิด แล้ว โอ้ my god อืม ปุ๊บหลบลำแสงบีมไม่ทันแล้ว โอ้โหโอ้โหท้องปลาหอก มาหมด ให้มันได้ไล่เวท ให้มันได้ไล่เวท โอ้โหคนไทย ให้ตายเถอะ มันจะตายแล้วผมเราต้องแบบตีมันก่อนที่มันจะไล่เวทนะได้อยู่ แล้วคนตายแล้ว แล้วผมก็ตายแล้วด้วยเหมือนกัน อืม โอ้โห งอม จะผ่านไหม นี่ก็ต้องผ่าน Let's go เพราะผมนี่ไงไม่ยอมแพ้ นาลูคามิฮา เย่ โอ้ย ปุ๊บ เดี๋ยวใคร ตีต่อไปครับตีต่อไป ตีต่อไปยังไม่หยุดยั้งอุ้ย ซัมมอนอีกแล้ว มันซัมมอนออกไปอะไรมา หลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วมาดิ มาดิ ขอทิ้งทีนึงเถอะนะ โอ้ยตายเถอะ จำไม่ได้เลยว่างั้น เหลืออีก2 ขวดแล้ว ห้ามซัมมอนห้ามซัมมอน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ห้ามซัมมอน ห้ามซัมมอนห้ามซัมมอนในที่สุด นี่คือความของนารูคามิไฮเยโตเรโซนาเรนะของลาอีนะครับ ความทรงจำราชินีจันเพ็ญนะครับมหารุณแห่งสัมภเวสี ได้40,000ครับค่อนข้างคุ้มค่านะถ้าเกิดได้ว่าพันเดียวนี่ผมแบบว่า งอมเลยนะครับ โอ้โหตายแบบ ในสุด มี save ไหมกลัวโดน แล้วก็ต้องเจริญเป็นยังไงเงี้ยจุดพรจุดพรไปไหนกันมาหรือเด็กดีทั้งหลายของข้า เดี๋ยวหลบซ่อนเลยจงมาออกมาเสียหนังสือแสง ไฟมีล้นเหลือ อืม ในสุดเราก็ ตีเสร็จแล้วนะครับไหนกันมาเด็กดีของข้า กล่อมไปครับ คุยได้ไหม อ้าวเจ้าหรือเจ้าก็อยากเกิดใหม่ อยากเกิดใหม่จากไข่เป็นบุตรเพื่อของข้าหรือ ปรับแต่งรูปลักษณ์ อุ้ยปรับแต่งรูปลักษณ์ได้ แล้วการได้ไข่ใช่ ต้องใช้ ยาตัวอ่อน เกิดใหม่คืออะไรอ่ะไม่มีสิ่งใดต้องหวาดกลัวเจ้าเอ๋ย ต้องให้กำเนิดเด็กดีเป็นแน่ อืม ก็ เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครับแบบว่า ในค่อนข้างนานครับผมติด บอสนี้มาประมาณ2-3 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วผมก็เพิ่งมาอัดตอนประมาณ ช่วงแบบว่าชั่วโมงสุดท้ายเนาะแบบว่าคิดว่าแม่ง ต้องอัดว่ะแม่งถ้าเกิดไม่อัดเดี๋ยวมันสู้ไม่ได้เลยผมก็เลยต้องอัดไงแบบว่าจะได้มี ท่านผู้ชมทุกคนแบบคอยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม